เอาใหม่ สวัสดีครับ เจมาโตมาเจอกันอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์นะ เอาใหม่ โอเคนะครับ วันนี้เราก็มีกิจกรรมฟรีมาโชว์ถึง 2 กิจกรรมด้วยกันนะครับ ก็หวังว่าจะชื่นชอบกัน เป็นกิจกรรมที่อาจจะเป็นกิจกรรมเล็กๆอันหนึ่งแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งจะเป็นกิจกรรมแบบกลางๆหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมแบบใหญ่ๆกันตอน กลางๆเดือนนี้นะครับ กลางๆเดือนนี้ กิจกรรมแจกของฟรีช่วงนี้นะครับมีอะไรบ้างนะ ก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ เดี๋ยวขอทวนกิจกรรมเก่าก่อนละกันนะสำหรับกิจกรรมตัว คู่หูสุดซิ่งนะครับ เพียงแค่เราเข้ามาเล่นกิจกรรม เล่นโหมดคู่หูสุดซิ่งนะครับทำภารกิจเนี่ยเล่น 5 รอบได้บัตรสร้างโหมดคู่หูสุดซิ่ง 1 ใบ เล่น 10 รอบได้อีก 3 ใบนะครับ แล้วก็เล่น 20 รอบจะได้ สัตว์เลี้ยงโลโบนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ใช่ skin นะครับถาวรไปเลยทันที ส่วนถ้าเกิดใครที่แบบว่าเอ้ยขี้เกียจเล่น 20 เกมอ่ะพี่แอดผมแบบว่าอยากเล่นเกมเดียวแล้วเอาสัตว์เลี้ยงไปเลยได้ไหม ก็ต้องบอกว่า มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับ มีโอกาสได้เหมือนกัน คือทุกครั้งที่น้องเล่นเกมเนี่ย หลังจากจบโหมดคู่หูสุดซิ่งอ่ะ มันจะ drop กล่องมานะครับ 2 กล่อง ซึ่งกล่องตัวนี้เนี่ยน้องมีโอกาสจะเปิดได้โลโบแล้วก็ได้ skin โลโบตัว หิมะด้วยนะครับโลโบหิมะก็คือตัวนี้ นี่ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็อาจจะเล่นแบบว่าไม่กี่เกมก็ได้เลยก็ได้นะครับ หรือใครดวงซวยๆก็เล่นไปเถอะนะ 20 เกมก็ได้อยู่ดีการันตีนะครับ นอกจากนั้นนะยังมีการแจกแบบทั่วทางเซิร์ฟอีกนะครับ ก็คือถ้าเราวิ่งนะโหมดนี้จะเป็นโหมดวิ่งใช่ไหมถ้าเราวิ่งครบ 150 ล้านกิโลเมตรนะครับทั่วทุกโลกทั่วทั้งโลก เราจะได้ตั๋วโก1ใบเนี่ยก็รับไปนะครับ ครบ 300 ได้สัตว์เลี้ยงอาหารสัตว์เลี้ยงครบ 450 นะครับได้ตั๋ว Diamond Royale แล้วก็ถ้าครบ 600 ได้บัตรสร้างห้องโหมดนี้อีก 2 ใบนะครับ แล้วก็อย่างที่ย้ำไปตลอดเวลานะ ถ้าเกิดน้องชอบโหมดไหนนะครับ อยากให้โหมดไหนกลับมาให้เล่นบ่อยๆ หรือว่าอยากให้โหมดไหนกลายเป็นโหมดถาวรก็เล่นโหมดนั้นกันเยอะๆนะครับ ถ้าเกิดโหมดไหนมีคนเล่นเยอะเนี่ยมันก็อาจจะกลับมาบ่อย หรือว่าอาจจะกลายเป็นโหมดถาวรเลยก็ได้ ส่วนถ้าเกิดใครมีข้อเสนอแนะว่าเอ้ยอยากให้มันมีการทำอย่างงู้นอย่างนี้เพิ่มได้ด้วยนะครับ ก็ สามารถติชมกันเข้ามาได้นะครับ เราก็อาจจะมีการปรับปรุงในอนาคต มาดูที่กิจกรรมที่ 2 กันดีกว่า กิจกรรมที่2นี้เป็นกิจกรรมใหม่นะ เรียกว่ากิจกรรม Hideout นะ มันจะขึ้นตรงนี้นะ เป็นจุดแดงๆ กิจกรรมตรงนี้คือเราเข้าไปเลย ง่ายมาก เข้าไปปุ๊บ มีกล่อง ดูว่าเอ๊ะในกล่องช่วงนี้มีอะไรนะ อันนี้ก็กล่องก็จะมีประมาณนี้ ของในกล่องตรงนี้มันจะสุ่มนะครับ จะมีโอกาสได้ของเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งของรางวัลแบบของถาวรก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครนะ ขอเปิดแป๊บหนึ่งว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะครับ ตัวละครก็จะมี3ตัวก็คือมี A124 มี ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะนักซ่อมรถอ่ะนักซ่อมรถของ d t แท็อ่ะ ชื่อว่าชานิชานิโอ้โหถึงตั้งนานแล้วก็มีเกียวนะครับอันนี้ก็เป็นตัวละครฟรีที่มีโอกาสจะได้นะนอกจากนั้นก็จะมีกล่องปืนเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีของอื่นๆอีกนะครับเข้าไปนะแล้วก็ อันนี้คือของตอนนี้นะ ง่ายๆเลยกดรับ เรียบร้อยแล้วก็รออีกนะครับอุ้ยอีกครึ่งชั่วโมง อีกครึ่งชั่วโมงจะรับได้อีกหนึ่งกล่อง นะมันจะ reset 2รอบต่อวันมั้ง นะก็คือตอนตี 1กับตอนบ่ายโมงมันถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนี่ยมันก็จะมีว่าเรารับอะไรไปบ้างนะครับ ง่ายๆก็เข้ามารับได้เรื่อยๆนะก็ถ้าชอบกันก็อนาคตอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนของเรื่อยๆก็ได้นะครับใครจะไปรู้แบบคนได้ตัวละครนี้ฟรีไปแล้วอนาคตจะมีการเปลี่ยนตัวละครมาบ้างก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เข้ามารับกันเยอะๆง่ายๆเลยเข้ามาตรงนี้กดรับ จบแล้วก็รอมัน refresh กล่องก็เข้ามารับใหม่รอ refresh กล่องเข้ามารับใหม่เหมือนเป็นของรางวัลรายวันนะครับแต่ว่าก็จะดีกว่ารายวันนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่ามีโอกาสได้ตัวละครถาวรกันด้วย กิจกรรมต่อมานะครับเป็น Road to Booyah Day นะครับสำหรับSugar Skull Playtime แล้วก็ Exchange นะครับตัวนี้กดรับไป ง่ายๆเลยครับเข้ามานะล็อกอินได้1โทเค็นเล่น3เกมได้1โทเค็นเล่น5เกมได้1โทเค็นเอาโทเค็นไปทำอะไรเอาโทเค็นมาแลกของพวกนี้นะครับ1โทเค็นได้นี่ภาพของฮาเซนเป็นตัวละครใหม่นะครับเป็น คนที่ชื่นชอบศิลปะและวิทยาศาสตร์นะ อันนี้1แบนเนอร์เหมือนกันนะครับไม่ใช่1โทเค็นเหมือนกันได้แบนเนอร์ตัวนี้นะ ต่อมา3แบนเนอร์ได้อันนี้ ชุบทองนะจะบอกให้ Gold Rim นะเท่มากๆเป็นบอร์ดระดับสีทองด้วยนะครับอันนี้ราคาเพียงแค่3โทเค็นเท่านั้น นะ3โทเค็นคือน้องเข้ามาเล่นกิจกรรมเต็มๆวันเดียวก็ได้แล้ว บอร์ดทองอันนี้ จากนั้นนะครับนี่ร่มอันนี้นะราคา3โทเค็นเช่นเดียวกันเป็นร่มกะโหลกนะจะเป็นเทศกาลแบบ Day of the Dead นะครับของทางฝั่ง เม็กซิโกเขาจะมีเป็นธีมเกี่ยวกับกะโหลกแล้วก็จะมีดอกไม้ประดับไว้อย่างเงี้ยถ้าเกิดใครกะโหลกจะแบบมีการแต่งแต้มสีสันนะครับใครที่ไม่รู้จักนะครับลองไปดู search Google ก็ได้เทศกาลชื่อ Day of the Dead นะครับลองดู ของอันสุดท้ายที่จะได้ก็คืออันนี้นะครับเป็นหน้ากากนะครับหน้ากากแห่งความตายใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง นะเดี๋ยวขอไปเปิดให้ดูแล้วกันนะครับว่า ผู้หญิงใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ใส่กับชุดอะไรน่าจะเท่อันนี้ใช้5โทเค็นนะครับ กิจกรรมเล่นได้ตั้งแต่วันที่ กิจกรรมเล่นได้ตั้งแต่วันที่2นะครับยาวไปจนถึงวันที่7 2 3 4 5 6 7นะ เป็นเวลา6วันด้วยกันใช่ไหม2 3 4 5 6 7 6วันนะครับซึ่งโทเค็นแจกทั้งหมด18โทเค็นนะครับ18โทเค็นน้องเอาไปแลกเนี่ยน้องใช้5 6 8 9 11 12 13โทเค็นนะครับเหลือๆนะครับเหลือๆก็เล่นเงินเข้าไป แต่ว่าเวลาที่แลกได้นะครับเราจะแลกได้วันที่6และ7พฤศจิกายนนะครับ6ถึง7เห็นไหมมันจะมีเขียนว่าระยะเวลากิจกรรมเริ่มเมื่อไหร่จบเมื่อไหร่นะอันไหนที่มันเขียนคำว่าตัวอย่างเนี่ยแสดงว่ามันยังไม่เริ่มนะครับน้องเอาง่ายๆเลยน้องมาอ่านรายละเอียดระยะเวลากิจกรรมว่ามันจะเริ่มได้เมื่อไหร่นะ ส่วนไหนที่มันไม่มีคำว่าตัวอย่างแสดงว่ากิจกรรมนั้นเริ่มอยู่นะครับ ง่ายๆดูง่ายๆชอบมีคนมาถามแล้วได้เมื่อไหร่ครับทำไมผมเล่นแล้วมันไม่ขึ้นนะครับน้องดูสิครับอันนี้มันขึ้นว่าตัวอย่างแสดงว่ามันยังไม่ให้เล่นนะครับ ส่วนนี้เล่นได้แล้ว หน้ากากเป็นระดับสีฟ้านะชื่อหน้ากากว่าหน้ากากแห่งความตายเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับหน้ากากแห่งความตาย หน้ากากแห่งความตายหน้ากากแห่งความตายมา หน้ากากแห่งความตายสีฟ้า อยู่ไหนวะ อย่าบอกมันนะว่าลืมแอปมา ลืมแอปมาแน่เลยวะ แฮ่ลืมแอปมาจริงด้วย ถ้าลืมแอปมาก็รอกิจกรรมมาก็เล่นนะพี่อาร์ตก็ต้องไปเล่นกิจกรรมแหละเพราะว่าพี่อาร์ตลืมแอปมาเอาเป็นว่ามันก็สวยงามตามท้องเรื่องอะน้องอยากจะใส่โชว์ให้ดูแต่ลืมแอปมาว่ะโอ้นี่ตัวนี้นะมันจะเป็นลายกะโหลกครับนะเป็นลายกะโหลกเท่มากๆ อยากได้ก็ของฟรีนะครับของฟรีส่วนกิจกรรมเด็ดของเราเนี่ยเตรียมตัวเลย20พฤศจิกายน Booyah Day นะครับก่อนที่จะไปถึง20พฤศจิกายนเนี่ยมันจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายก็คืออันนี้ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเอาโทษ นะ แล้วก็จะมีกิจกรรมภารกิจ Booyah นะครับเลือกได้ว่าเราอยากได้ปืน UMP ถาวรนะครับได้ที่อัพกล่องปืนได้ที่อัพปืน210ชิ้นหรือว่าอยากได้กล่องปืนนะครับสูงสุดเนี่ยถึง63กล่องต่อแบบด้วยกันนะครับ63กล่องสมควรจะได้ถาวรแล้วพี่ว่านะ จากนั้นนะครับมีกิจกรรมเติมพลังเหล่าคู่หูนะอันนี้ก็จะแจกแพนด้านะครับแล้วก็ skin สัตว์เลี้ยงด้วยแล้วก็มี login แจก เป็นกล่อง Booyah ใหม่นะครับส่วนกิจกรรม Booyah Day ของเรานี้จะเริ่มวันที่20พฤศจิกายนนะครับ ไปดีกว่าวันนี้แวะมาบอกของฟรีหวังว่าจะชอบกันนะครับก็กิจกรรมตอนนี้อาจจะแบบเล็กๆแจกแต่ว่าแจกของถาวรนะกิจกรรมอาทิตย์หน้าก็แจกของถาวรนะแล้วกิจกรรมอาทิตย์ต่อไปก็แจกของถาวรนะ ช่วงนี้กิจกรรมเยอะอย่าลืมเล่นกันเยอะๆนะครับไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าวันนี้บ๊ายบาย